เห็นบ่ค่ะพี่น้อง หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์นะครับ FC ครับหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ค่ะพี่น้อง FC อันเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อันนี้
ชัดเจนแล้วนะคะ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ
แม่นครับผม ถ้าเบิ่งทางนี้สิเป็นศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง
หนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ
แต่อันสองตัวนี้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้บัง
ครับผม
ตัวหนึ่งบัง
ตัวนี้บังครับ
ศูนย์กับหนึ่งชัดเจน
เป็นหกเป็นเก้าก็ได้เนาะ
อืมหลักหลักหน่วยหลักหน่วยมาตรง หลักร้อยบังนะครับ ดูเอา
อืมตัวนี้มีโอกาสจะเป็นตัวเลขใดได้เนี่ยอาจารย์โอ ตัวกลางตัวกลาง
มันมันได้หกได้เก้าได้เจ็ด
ได้หกได้เก้ากับได้เจ็ดนะฮะอ่าหลักร้อยกับหลักหน่วยตรงตัว
ครับ
ครับผมอ่าชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า
ตัวนี้ลอกบังครับ แต่ว่าหลักยืนมาแล้วหลักหน่วยกับหลักร้อยนี่ยืนมาแล้ว ตัวนี้สวย
อยู่ ครับผมตัวศูนย์นี่สวยมาก อาจารย์โอบอกสวยมากนะฮะ
ตัวนี้ก็สวย
ครับผมตัวหนึ่งก็สวยมากนะครับ อาจารย์โอบอกนะครับ
แต่ตัวนี้บังนิดนึง บังเอา
ครับผมก็ตีได้สามอย่างก็คือตีเป็นเจ็ดเป็นหกกับเป็นเก้าครับ ตีได้สามตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ไปวิเคราะห์ใส่วิจารณญาณวิเคราะห์กันเอาเองนะครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเขียนจังซี่ล่ะ
อืมเด็กผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าเลขผู้เฒ่าแม่น
ผู้เฒ่า ไอ้ผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าเขียนจังซี่ล่ะ
วันนี้ในส่วนสองตัวเนี่ยจบจบแล้วมาเนี่ยอาจารย์
สิลองเบิ่งอยู่สองตัว
บ่สิลองเบิ่งยนบ่ครับ
แม่นก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่ถ้าได้ก็สิก็สิวางต่อ
บ่ เอา
อืมถ้าบ่ได้ก็สิก็คือได้ตามตัวก็คือพอก่อน
โอ้เอาเอาลองเบิ่งสนะอาจารย์
ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิให้บ่
อ่า
ครับตอนนี้กำลังลองสองตัวนะครับอาจารย์บอกว่าจะลองดู
มันสิเป็น มันจะเป็นตัว จะเป็นตัวเลขไหม
นะครับ อืมแต่โดยส่วนมากอาจารย์เอาแต่สามตัวที่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เอาแต่สามตัวเลขที่เข้ามาเนี่ยสองงวดติดมานี่ก็คือเอาแต่สองตัว เอาแต่สามตัวอ่างวดนี้อาจารย์ที่ลองเอาสองตัวให้เบิ้งนะครับหมายถึงสองตัวล่างนะฮะแล้วเรามาดูกัน ว่างวดนี้หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่นี่นี่สิได้ตัวใด
อาจารย์ท่านหยุด
เพื่อได้ฟังได้ตาม
เอาหยุดแล้ว
ศูนย์เก้าสี่เก้าสี่
เอาหมุนไป
สองสามหกเก้า
เอา
ตัวเลขออกมาแล้วนะฮะ ตัวแรกตัวเลขตัวแรกนะฮะออกมาแล้วนะครับ ลักษณะดูคล้ายๆหกนะครับ แต่บางทีก็ดูคล้ายๆหนึ่ง
เอาหมุนไปหมุนไปสวยๆเด้อปู่เอ้ยลูกให้หลานเห็นสวยๆเอาให้สุดเลยให้สุดเลยให้มันได้นะเอาสุดแล้วโอ้เฒ่าจังสิเนาะผู้เฒ่าเนาะ
เพราะมันจะว่าเป็นตัวเก่าเลยดีครับตัวเมื่อกี้อืมแบบเดียว
เรื่องรูปบัน
แบบเดียว
เอานั่น
อ้าว
ก็ได้ตัวเดียว
แบบเดียวกันเลยครับผม
อาบันนี้ในส่วนของอาจารย์โอนี่เข้าใจว่าเป็นตัวใดตัวทั้งหน้าแล้วตัวทั้งหลังเป็นตัวใด
เบิ่งก่อนเด้อ
ครับ
ห้วยถ้าแม่นผู้เฒ่าเขียนก็ว่ามันหกเจ็ดพุ่นแหล้ว
หกเจ็ด
หกเจ็ด
อืม
มันหัวมันเจ็ดหกก็ได้หนึ่งก็ได้
อืมมันหัวมันโป
อืมหัวมันโปไหม
อาจารย์มาหกเจ็ดมันมา
ครับผม
มันเดี๋ยวอาจารย์จะยัง
นะบัดนี้อาจารย์อาจารย์ที่ร้องเบิ้ง
สิยาก
อ่าเราสิยักห่วยโอ้ยข้อยก็เว้านำไปแล้วล่ะให้ว่ามันเรียนเฮโร่บัด
ยากหมุนหัวหมุนหัว
โอ้
โอ้
เนี่ย
ขาดแล้ว
อาจารย์ให้ตัวเดียวครับงวดนี้หักทิมแล้วตัวหนึง
อาจารย์ตีว่า
ที่ว่า
ตีว่างใดครับอาจารย์
ว่าหนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
ไม่หนึ่งหกก็หนึ่งเก้าดูง่ายๆนะฮะ
เป็นตัวเดียวกันอีกครับ
อาจารย์ฟันมาแล้วนะ ไม่หนึ่งหกก็หนึ่งเก้านะครับ FC ทุกท่านครับ
ชุดสามตัวนะสามตัวเป็นหนึ่งหกเป็นเก้า
อืมก็คือชัดเจนนะครับสองตัวล่างเป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับ
แต่เป็นเจ็ดก็ได้คืออาจารย์โอวา
เจ็ดเก้า
โอ้เปลี่ยนเจ็ดก็ได้นะครับ ระวังเจ็ดมานะครับ
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งหกหนึ่งเก้าหรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้นะครับ
อืม
เก้าหนึ่ง
นี่สิยากอันพริกแป้งสิก็ได้นี่เออพริกพริกพริก
แต่ เออ
อืม
เนี่ยเห็นบ่น่ะ
นี่
เออ
เพราะมันก็เป็นไปได้
อ่าสิบเจ็ด
เออ
หกกับเก้าตัว
นี่นี่ที่
เออ
เดียวกัน
เออ
อ่า
สิบเจ็ดนี่
นี่แหละ
อ่าเห็นบ่
เพราะว่าคันแม่นหกอีหลีนี่มันต้องสุดแหม
อืม
ครับโอ
มันบ่สุด
้ ครับผม
มันหัวหัวมันบ่สุดแหม
ครับผมเอาจังไดก็ได้แนวทางแล้วอาจารย์เพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
คือตัวนี้เป็นตัวฟันธงถูกต้องบ่อาจารย์
อืมก็ว่าก็ชอบอาจารย์
ผมเป็นหนึ่งเจ็ดตัวนั้นเบิ่งคักๆนะ
แต่งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้น้ำขัน
ครับ
เออแม่
น้ำมนต์
เนาะเป็นหนึ่งเจ็ดเนาะ
เบิ่งเบิ่งเลยครับครับ
สำหรับเอาเพิ่มเติมสำหรับแม่ตะเคียน
เป็นหนึ่งเจ็ด
อาจารย์ที่เพิ่มเติมแม่ตะเคียนเด้อ
ก็เป็นหกหนึ่ง
เพิ่มเติมแม่ตะเคียน
เป็นหนึ่งเก้า
มีเลขแม่ตะเคียนอีกเนาะอาจารย์เนาะ
มี
อ่าลองเบิ่งครับ
แม่ตะเคียนได้มาเนี่ยอาอาจารย์ไปขอเพิ่นเพิ่นให้มาห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้าแล้วครับ
เดี๋ยวค่อยเขียนเติมกันมันส่งสีหลายโตไปนาแล้วดิเนี่ย
แม่ตะเคียนครับ
อืมแค่นี้แหละสรุปแล้ว
เออ
ก็คือสรุปนะจบอยู่แค่นี้
บ่ อ๋อสสรุปอันนี้ ในส่วนอาจารย์มั่นใจตัวใดบัดนี้เลขเลขในชุดนี้นะหลาย ๆ ตัวนี่
เพราะอาจารย์เคยได้น้ำแม่ตะเคียนกับขันน้ำมนต์
โอ้ได้กับมั่นใจคันน้ำมนต์กับแม่ตะเคียน
อ่า
ธูปบ่ปานใด
งวดที่แล้วทูบที่อาจารย์อยู่พุ่นอาจารย์ก็บ่มั่นใจแต่แรกก็ออกมาก็ออกเลขทูบคือกัน
ครับผม
เลขทูบนะ
อืม
เพราะเลขทูบเนี่ยเลขทูบเลขขันน้ำมนต์เลขแม่ตะเคียน
ครับผม
ให้จับเบิงให้พิจารณาเบิง
ห้าเก้าเนาะเลขแม่ตะเคียนเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า ห้าเก้า
อ่าห้าเก้าเด้อ FC เด้อครับฮะจังไดก็ขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
อ้าวสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ
อาจารย์โอน้ำเด้อขอบคุณครับ
ครับสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ เอาลงกัน
ให้ออกมาแล้วตามนี้เนาะค่ะเนาะ
ห้าเก้าเลขแม่ตะเคียน
อาจารย์ลึกลับหนึ่ง
อืม
ห้าเก้า
เก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์
ครับ
ห้าเก้านี่เป็นเลข
จับตัวเอาเนาะค่ะจับตัวเอา
แม่ตะเคียนครับแล้วก็เลขขัน
อืม
ก็สองตัว
น้ำมนต์นี่มีศูนย์
แต่ได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็หกหนึ่งเนาะค่ะ
หกหนึ่งหรือว่าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เจ็ด
เนี่ยเด้อค่ะ FC ทุกท่านเป็นเลขอาจารย์ลึกลับเนาะค่ะเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหกศูนย์แล้วก็ห้าเก้าเนาะค่ะ FC ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะอันเพื่อเอาไปเป็นแนวทางไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะค่ะ FC ก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ
กลับก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆ
แอดก็เป็นผู้นำเสนอให้พี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกท่านเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่
FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ด
มีงานเดี๋ยวส่งข่าวเนี่ย พระอาจารย์กลับก่อนนะคะเด้อ
ๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ